สิวชอบขึ้นที่เดิมซ้ำๆ ทำไงดี ซิสคะ ทำไมสิวชอบขึ้นที่เดิมซ้ำๆคะ มันเหมือนเป็นเจ้าของบ้านบนหน้าหนูไปแล้ว
โอ้ยเข้าใจเลยค่ะ สาเหตุที่สิวชอบขึ้นที่เดิม เพราะบริเวณนั้นรูขุมขนเกิดการอุดตันซ้ำซาก หรือบางทีเราล้างหน้าไม่สะอาดพอทำให้สิวกลับมาได้ง่าย ๆ อีกอย่างถ้าเราชอบบีบสิว มันก็จะทำให้สิวอักเสบกลับมาเป็นที่เดิมซ้ำๆค่ะ
โอ๊ย แบบนี้หนูบีบสิวไปแล้ว สิวก็กลับมาหาหนูทุกทีเลยสิคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่อยากให้สิวกลับมาต้องดูแลผิวหน้าให้ดี เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดการอุดตันและป้องกันการเกิดสิว เช่น BHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว หรืออย่างนี้เลยค่ะ PerfectClear Booster ตัวนี้จะช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ แต่ที่สำคัญอย่าบีบสิวนะคะ
อ้าว หนูบีบไปแล้วค่ะ แย่แล้วสิ ทำยังไงดีคะซิส
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าบีบไปแล้วต้องรีบดูแลผิวโดยใช้ผลิตภัณฑ์ช่วยลดการอักเสบและรอยสิว และต้องทำความสะอาดผิวหน้าอย่างสม่ำเสมอ สิวก็จะไม่กลับมาทำบ้านใหม่อีกแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะซิส หนูจะไม่ให้สิวกลับมาหาหนูอีกแล้ว หากใครมีคำถามเกี่ยวกับสิว เม้นมาถามซิสณัฐได้เลยนะ